กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าและแม่น้ำที่ใสสะอาด มีแมวน้อยชื่อว่ามิกกี้ มิกกี้เป็นแมวที่ขี้เล่นและรักในการผจญภัย เขาชอบวิ่งเล่นไปตามทุ่งหญ้าและป่าไม้รอบๆหมู่บ้าน แต่ลึกๆแล้วเขาอยากเดินทางไปยังเมืองใหญ่ที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนและสิ่งใหม่ๆมากมาย ที่เขายังไม่เคยได้พบได้เห็นมาก่อน วันหนึ่งเมื่อเขารู้สึกตัวว่าตัวเองโตพอแล้ว มิกกี้ก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองใหญ่ เขาได้บอกลาคุณยาย ซึ่งเป็นแมวแก่ๆ อยู่ที่บ้านหลังใหญ่ในหมู่บ้าน คุณยาย หนูจะไปเมืองใหญ่แล้วนะคะ คุณยายก็ยิ้มและลูบหัวของมิกกี้เบาๆ ก่อนจะบอกมิกกี้ว่า ระวังตัวด้วยนะ และอย่าลืมกลับมาบ้านนะลูก เมืองใหญ่มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่อาจจะทำให้เจ้าหลงทางได้ จากนั้นมิกกี้ก็ได้ออกเดินทางด้วยความตื่นเต้น เมื่อเขามาถึงเมืองใหญ่ เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับทุกสิ่งที่เขาเห็น รถยนต์วิ่งไปวิ่งมา เสียงผู้คนคุยกันดังลั่น และร้านค้าก็เต็มไปด้วยของที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกอย่างดูแปลกใหม่และน่าสนุกจนทำให้เขาอยากสำรวจเมืองใหญ่นี้ แต่ไม่นานมิกกี้ก็เริ่มรู้สึกสับสน เขาเดินเล่นไปเรื่อยๆ จนหลงทาง เขาพบว่าตัวเองอยู่ในตรอกซอกซอยเล็กๆ ที่ไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาเลย แม้แต่เสียงของรถก็หายไป เขาได้นั่งลงบนพื้นและก็รู้สึกกลัว มิกกี้ก็ได้พูดกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงหลงทางแบบนี้ ฉันไม่รู้จะไปทางไหนเลย ในขณะนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของบางสิ่งเดินเข้ามาหาเขา เขาหันไปเห็นสุนัขแก่ๆตัวหนึ่ง มันเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ สุนัขยิ้มและถามว่า เจ้าหลงทางใช่ไหม เจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า มิกกี้ก็ได้พยักหน้าและพูดว่า ใช่ค่ะ หนูหลงทางมา หนูไม่รู้จะไปที่ไหนเลย สุนัขมองมิกกี้และพูดอย่างใจเย็นว่า เมืองนี้มันใหญ่มาก ถ้าเจ้ามีความอดทนและความใจเย็น เจ้าจะสามารถหาทางกลับได้ มิกกี้ฟังคำพูดของสุนัขแก่และเริ่มสงบสติอารมณ์ เขาตัดสินใจที่จะตามสุนัขแก่ไป สุนัขแก่ก็ค่อยๆ พามิกกี้ไปตามถนนหลัก ผ่านร้านค้าและป้ายตามถนนที่เขาคุ้นเคยมากขึ้น สุนัขแก่สอนให้มิกกี้สังเกตป้ายตามถนน และการหาทิศทางจากแสงพระอาทิตย์เพื่อไม่ให้หลงทางอีก ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทางแยกใหญ่ สุนัขแก่ก็ได้พูดว่า ตอนนี้เจ้าอยู่ในทางที่เจ้าคุ้นเคยแล้ว เจ้าสามารถกลับบ้านได้จากที่นี่ มิกกี้รู้สึกดีใจและขอบคุณสุนัขแก่ มิกกี้ก็เลยพูดว่า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยหนูไว้ หนูจะจำคำแนะนำของคุณไว้ค่ะ เมื่อมิกกี้กลับถึงหมู่บ้าน เขาก็ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยในเมืองใหญ่ให้ทุกคนฟัง เขาบอกว่าแม้เมืองจะใหญ่และดูวุ่นวาย แต่ถ้าเรามีความอดทนและใจเย็น เราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ทุกคนในหมู่บ้านยิ้มและชื่นชมในความกล้าหาญของมิกกี้ และเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการไม่ยอมแพ้และการขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นไม่ใช่เรื่องน่าอาย การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นสามารถทำให้เราผ่านปัญหาต่างๆไปได้
ข้อคิดดีๆจากนิทานเรื่องนี้ การมีความอดทนและไม่ยอมแพ้ รวมถึงการรู้จักขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อจำเป็น จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และนิทานเรื่องนี้ก็ได้สอนให้เข้าใจถึงความสำคัญของการไม่ยอมแพ้ การมีความอดทน และการขอความช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อพบกับปัญหา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิทานในวันนี้ ถ้าชอบหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย